เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Battle Realms นะฮะคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้จะมาเล่นเผ่าโลตัสนะครับ ซึ่งเผ่าโลตัสเนี่ยก็คือเผ่าหมอผีนั่นแหละ แล้วก็เผ่านี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ OP นะฮะ เรียกได้ว่าเก่งกว่าชาวบ้านเขา เอาละครับ เดี๋ยวมันจะเก่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในเกมดีกว่าคุณผู้ชม ไปกันเลย เปิดฉากมาก็เหมือนเดิม สร้างที่เก็บข้าวเก็บน้ำนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยประเดิมเมาส์ใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม <laughs> เมาส์มันค่อนข้างที่จะไวนิดนึงผมไม่ค่อยชินกับเมาส์เท่าไหร่เลยนะฮะ เมาส์เก่าเนี่ยมันระเบิดจากผมไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค สร้างฐานเก็บน้ำ เดี๋ยวนะแมปนี้เหมือนเคยเล่นแฮะ ถ้ามันมาอยู่ตรงข้ามเราเนี่ยงานหยาบเลยนะครับ งานหยาบเลย โอเค ต้องรีบสร้าง มา แล้วก็อีกฐานหนึ่ง โอเค ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยโลตัสเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้ขาดข้าวนะครับประมาณ50เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> นึกว่าเสียงมันมาบุก เอาเข้านี่เลยแล้วกัน เมาส์ใหม่ไม่ค่อยชินเลยว่ะคุณผู้ชม โอเคไอตัวนี้ตัวปลาระเบิดเน่านี่ว่ะระเบิดควันเน่า เอาไปเกี่ยวข้าวเพิ่ม4คน น้ำขาดเหรอ ทำไมมันลงไปตักน้ำลึกจัง กลางแม่น้ำเลยเนี่ย โอเคมานี่มานี่ เรานี่เข้านี่กลายเป็นตัวอะไร โอเคเป็นตัวปล่อยระเบิดเน่า2ตัวนี้ มา ฐานนี้สร้างไปแล้วนี่หว่าเหลือฐานนี้ มา เอามาตรงนี้นี่แหละนะฮะ โอเคคนหนึ่งลดน้ำ มาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวนี้น่าจะระยะไกลนะฮะคุณผู้ชมตีระยะไกล ไอ้นี่ทำอะไรวะเนี่ย โอเคฐาน เรียกผีถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ยเรียกผีนะฮะ เอาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวหยินเอาหยินเนี่ยไปเรียกปลุกผีออกมานะครับ โอ้นี่ตักน้ำโอ้โหโคตรไกลอ่ะผมต้องสร้างฐานน้ำแล้วว่ะ ขาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบุกมาแล้ว บุกเร็วเวอร์ เอาตัวนี้ตัวนี้ เอาผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย เล่นมันเล่นมัน เล่นมันไอตัวนี้อยู่บนม้า เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินพวกเดียวกันได้ ไม่น่าเชื่อ พระเจ้าจอร์จ ผมต้องสร้างตัวรอไว้ว่ะเดี๋ยว ไม่งั้นไม่ทันมันแน่ มา ปลูกผีมาครับ ปลูกผีมาสู้หน่อย กันฐานไว้ ไอตัวนี้วิ่งเข้านี่ เฮ้ยมันได้โอกาส <laughs> อุตส่าห์คุยไปเยอะเลยว่าเผ่าโลตัสนี่มัน OP มาถึงก็โดนแบบจวกรัวๆครับ เฮ้ยมันทำลายฐานนะพี่ อุ้ย มันทำลายฐานน้ำผม ก็ได้ดีเดี๋ยวเราเจอกัน มา ปลุกมากันก่อน ปลุกมากันก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน มาเจอกันหน่อย ผมว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามแน่เลยคุณผู้ชม ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อนขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนเดี๋ยวว่ากันเรานะ <laughs> น้ำขาดอ่ะ โอ้โถ บ้าบอที่สุด โอเครู้แล้วว่าต้องการน้ำ แมปนี้มันเขาเรียกว่าเล่นลำบากนะฮะเพราะว่า หนึ่งเลยคือน้ำมันอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชม นะ แล้วศัตรูเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมแยกไปสร้างฐานตรงนี้ดีกว่า จะได้เกี่ยวข้าวเพิ่ม มาลองดู ว่ามีคนคุมไว้หรือเปล่าแถวนั้น คือเผ่าโลตัสเนี่ยผมยังจำไม่ค่อยได้นะว่ามันต้องผสมตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะ <laughs> ลืม เอาละครับอีกหนึ่ง จะได้คนจะได้เกิดเร็วๆหน่อยนะครับ ยังไม่ได้สร้างฐานฮิวเลยว่ะคุณผู้ชม ตัวฮิวมันต้องสร้างกรงนกมั้ง เนี่ยแล้วน้ำมันตักไกลด้วย เดี๋ยวรอหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เกี่ยวข้าวตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ ใจจริงผมอยากให้มันมาสร้างน้ำตรงนี้ว่ะ เนี่ยผมว่ามันน่าจะใกล้หน่อย นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเนี่ยฐานมันอยู่ไกลมันเสี่ยงต่อการโดนโจมตีนะฮะแล้วฐานเราก็จะระเบิด เขานี่จะเป็นตัวอะไรลองดู โอ้โหนั่นไงมาแล้ว มันมาแล้วอะ เล่นเป็นตัวเป็นตัวไป ตีมัน เอาตัวนี้ โอเคลุม เอาตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยนี่ทำอะไรโอเค ไหวเปล่า ไหวเปล่าเฮ้ยมันมาบุกเพิ่ม เวแล้วตัวฮิวมา ผีมา ผีบุก มา โอ้โหแล้วน้ำไม่พออ่ะ <laughs> ผมแหกแน่นอนป้อมผมแหกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันสร้างตัวโคตรไวเลยว่ะ น้ำเราไม่พอ we need water เห็นไหมมันมาตีป้อมน้ำเราแป๊บเดียว หายเกลี้ยง มาปลุกผีมา ไป ตีมาหน่อย เอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวมาอีกตัว บาบมาดิ <laughs> มาดิป้อมนี้อย่างโกง ป้อมนี้อย่างโกงปลุกผีอีกแล้ว มา ช่วยกันตี ช่วยกันตี ปลุกอีก <laughs> ใช้หินรัวๆเลยคุณผู้ชมนะฮะปลุกอีกทีเอาดิเอาดิมาดิยังไงซามูไรก็ซามูไร ซามูไรก็ซามูไร โอเคผมเอาน้ำไว้ตรงนู้นน่ะดีแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยไหวปะวะ ปลูกเพิ่มครับผม กันไม่ไหว โอ้โหสุดจัด โอ้โหแย่จัดแย่จัดไหนลองเข้านี่ดิเป็นตัวอะไร อ๋อเป็นตัวนี้นี่หว่า เหมือนนักรบอ่ะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาคนไป ตักน้ำตรงนู้นว่ะคนหนึ่ง เนี่ยตักน้ำตรงนี้ใกล้กว่าเยอะนะฮะ ตรงนี้ไม่ค่อยโอ้โหเป็นไอตัวจกไส้ว่ะคุณผู้ชม ตัวจกไส้ว่ะ ขึ้นพ่อมดเลยดีกว่ามั้ง พ่อมดมันขึ้นไวอยู่นะ โอเค โหผมอยากได้ตัวฮิวจัดๆเลยตอนนี้นะครับแต่ว่า ขาดน้ำอีกค่อนข้างเยอะเลยอะ โอเค ตัวนี้มาตักน้ำ เมื่อกี้นึกว่าป้อมจะแตกหมดแล้วนะคุณผู้ชมดีนะเราได้ฐานอันเนี้ยกันไว้ <laughs> ไม่งั้นผมว่าผมพังไปแล้วไปเข้านี่ มาแล้วตัวพ่อมด แปลงร่างมาแล้วครับระเบิดไส้ไปหนึ่งทีเมื่อกี้ ถ้าอันนี้เข้าตัวนี้เป็นโอเค ตัวมันน่าจะมีประมาณนี้แหละคุณผู้ชม เข้านี่เลยน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่านั่นไง ตัวปลาระเบิดอ้วก นี่ได้แล้วกรงนก ผมได้กรงนกแล้วฮึบ มา ตัวฮิวในที่สุดก็ได้สักทีกว่าจะได้โถเอ้ย ไปเป็นตัวเขาเรียกมันถืออะไรวะคุณผู้ชมด้านหลังอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเหมือนถังอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค กรงนกเสร็จว่ะมาตัวฮิวต้องมาแล้ว นะฮะตัวฮิวต้องมาแล้ว ตัวนี้ไประเบิดเป็นพ่อมดไป มา ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันตัวนี้หรือเปล่าวะที่เป็นตัวฮิวอ่ะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วใช่ด้วย
We go with the wind.
มาใกล้ๆมาฮิวมาฮิว
We go.
ต้องรอมันเลี้ยงนกก่อนเหรอ <laughs> โอเคต้องอัพนกอ่ะคุณผู้ชมนะครับใช้หินอัพเอา แล้วก็โอเคตัวนี้สร้างนี่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะอันนี้น่าจะเป็นฐานไอ้เคียวนะครับตัวเคียวถือเคียว ตัวนี้ก็ดีอยู่คุณผู้ชมอ๋อ town square กำลังสร้างอยู่ไปช่วยกันสร้าง ถ้างั้นขึ้นพ่อมดเลยดีกว่าคุณผู้ชม ขึ้นพ่อมดมาเลย ขึ้นพ่อมดมา ปั๊บ เราได้2ตัวแล้วนะพ่อมดตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บให้เรียบเลยอะม้าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยมาเก็บไปเลยพี่เอาให้เกลี้ยง มาพ่อมดมาบาบแปลงร่างครับ โอเคมีคนว่างงานนะฮะรู้สึกเหมือนจะมีคนว่างงานไปเก็บม้าเพิ่มเลยอะ ไปเก็บม้าเพิ่มเอ้ย ผมว่าสร้างป้อมไว้ดีกว่าคุณผู้ชมป้อมก็สำคัญต้องมี ไม่มีไม่ได้ โอเคตัวนี้จะเป็นพ่อมดอีกแล้ว <laughs> เอาละคราวนี้ ได้เวลาล้างแค้น มันทำผมไว้เจ็บแสบเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะเอาตัวฮิวเนี่ยขึ้นม้าก่อนนะครับ เราดูก่อนว่าม้ามีกี่ตัวตอนนี้โอเคเข้าหนึ่ง
Feathers on the wind.
ไป ตัวนี้มันเป็นผู้หญิงเหรอวะเนี่ย <laughs> มันเหมือนผู้ชายเลยนี่ดู ม้าอย่างเท่คุณผู้ชม เป็นม้าแบบตัวสีดำเท้าไฟม้าผีอ่ะ
My pets will follow. We are moving.
นะครับ มาแล้ว อย่างเท่อย่างเท่ เดี๋ยวป้อมเดี๋ยวเราเอาพ่อมดขึ้นป้อมนะครับ โอเค ข้าวกับน้ำตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับยังมีน้ำเนี่ยมีเยอะพอสมควรนะฮะ มีคนแปลงร่างอุ้ยได้2ตัวแล้ว โอเค มาขึ้นนี่ แล้วก็ town square สร้างแล้วนะครับเหลือ keep นะครับรอสร้างอีกขาดข้าวอีกเยอะอยู่ รอ ป้อมสร้างได้หลายอันนี่ว่ะ สร้างไว้ตรงนี้ด้วย กันเหนียวกันเหนียว กันเหนียวไว้ก่อน ผมจำได้ว่าเดี๋ยวนะ ไอตัวฮิวอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ มันหมกอยู่
My pets will follow.
หมกเม็ดอยู่เอาละครับ มาเบิกม้าไฟ ฮึบ โอเค
With the wind.
สวยงาม เดี๋ยวรอเรียกฝนก่อนนะครับเอาตัวพิเศษออกมาก่อน เดี๋ยวมันเจอผมแน่ รอบนี้มันไม่มาตีเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันกลัวเราได้หยินมานะครับมาอัปเกรด แหมมันฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวรอเพิ่มพ่อมดเพิ่ม จริงๆก็มาแล้วมาแล้ว อุ้ยมันมีบัฟด้วยอ่ะ มันมีบัฟด้วยว่ะคุณผู้ชม เห็นไหมกองหลังพ่อมดยิงอย่างแรงผมบอกเลย แป๊บเดียวแตกแป๊บเดียวแตก เห็นไหมเห็นไหมเอ้ยไอตัวนี้มันอมตะนี่ว่ะ ตัวนี้มันอมตะนะครับ ตายปะเนี่ย คนเรา ผมกลัวจะเป็นเกมไวนะฮะ แต่เราอัพไปก่อนนะฮะ อัพตัวฮิว เน้นตัวฮิวไว้ก่อน โอ้โหฮิวอย่างไวอ่ะคุณผู้ชมบอกเลย พ่อมดกี่ตัวแล้วไหวปะลองไหม ลองไปสู้กับมันดูเอ้ยเอ้ยมาแล้ว เล่นตัวฮิวมัน ตัวฮิวมันขึ้นหน้ามาเลยอ่ะคุณผู้ชม โอเค เจ็บหนักเจ็บหนัก ไส้แตกหมด อุ้ยไหวปะเนี่ย บุกผีเลยคราวนี้ กลัวไม่ไหว ผมดูทรงเหมือนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย วิ่งมาช่วยกัน โอ้โหผมไม่น่าเอาจริงๆอ่ะมันสู้ได้เว้ยแต่ว่า ผมอ่ะดันเอาพ่อมดไงคุณผู้ชมเอาขึ้นหน้าไปเลยอ่ะ ผมเอาพ่อมดขึ้นหน้าไปเสียดายมาก เมื่อกี้เนี่ยไม่น่าเลยผิดพลาดทางเทคนิค ต้อง <laughs> ผิดพลาดที่เราเองเมื่อกี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชม เอาใหม่นะครับตั้งใหม่เมื่อกี้เนี่ยพลาดนะครับ คือไปกดพ่อมดเนี่ยขึ้นหน้าไปนะครับทำให้พ่อมดเนี่ยคือข้อเสียเนี่ยของพ่อมดเนี่ยก็คือระยะประชิดเนี่ยไม่ดีเลยนะฮะ ระยะประชิดเนี่ยโดนแบบโอ้โหตัวแตกโคตรไวอะ แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ยืนยิงนะ มีจุกบอกเลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมสร้างฐานใหญ่นะฮะ แต่ว่าโอ้โหพื้นที่มันโคตรจำกัดเลยว่ะ ผมกลัวว่าชุดนี้มันจะไปบุกนะฮะอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน โอเคตอนนี้เราได้ฐานแม่มาแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เอาตัวฮิวอีกสักหนึ่ง แล้วก็ตัวตีใกล้เนี่ยผมจะเข้านี่ดีกว่าว่ะคุณผู้ชม เป็น โอ้โหมันมาแล้วอ่ะ มันมาแล้ว อย่าฆ่าตัวนี้ก่อนใกล้สุด อุ้ย พ่อมด ฮะ ล่อมันมาล่อมันมา ตัวผีระยะใกล้มาครับ ไป บวกเลยพี่ ต้องให้พ่อมดยืนยิงให้ได้อะคุณผู้ชม นะครับถึงจะได้เปรียบ มาแล้วตัวตีใกล้ผม แปลงร่างไปดิ ยังไงยังไง โอ้โห มันก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มาแล้วตัวเคียว บุกอีกแล้วเหรอ ขยันบุกจริง เก็บตัวธนู ฆ่ามันฆ่ามัน โหตัวฮิวแล้วถึกอยู่นะตัวฮิวแล้วถึกอยู่ ถ้าเทียบกับเผ่า Serpent เนี่ยโอ้โหได้อยู่เลยนะครับ ไอตัวนี้ต้องขี่ม้าว่ะคุณผู้ชม2ตัวนะครับ เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวมันล่อซื้อมันล่อซื้อมันล่อซื้อแน่ มันมาล่อซื้อแน่ ไปขี่ม้าก่อนนะครับ แล้วก็มา เรียกตัวนี้มาแล้วก็เรียกฝนนะฮะ ราชาได้ถือกำเนิด ราชาได้ถือกำเนิดแล้ว ฝนตกครับ อย่าเพิ่งเดินแหลมอย่าเพิ่งเดินแหลมโอเคไอ้นี่หมอนี่อย่าเพิ่งเข้าหมอนี่อย่าเพิ่งเข้า ทำพ่อมดเยอะๆนะฮะ ฮึบ ฮึดมานี่แล้วก็เข้านี่โอเคแล้วก็เดินออกมาตรงนี้นะพวก อย่างนั้นเลย น้ำเต็ม ผมจะโยกคนตรงนี้มานะฮะ เดี๋ยวรอสร้างWarlock Tower นะครับ Warlock Tower ใช้ข้าวอย่างเยอะเลยถ้างั้น นายไป เกี่ยวข้าวเพิ่มแล้วกัน โอเคมันต้องกลัวแน่คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าแค่ฝนตกเนี่ยก็แบบขี้หดตดหายแล้วคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> ไม่กล้าเล่นต่อแล้วฝนตกเนี่ย เอาละครับผมเอาตัวฮิวเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มานี่ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก สามารถเสกลูกน้องมาได้ทั้งหมด3ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ไปช่วยเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวหรือว่าเก็บน้ำก็ได้นะ มีประโยชน์มากๆเลยให้ตัวเล็กเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นก่อนพี่ ตัวตีใกล้เรามีประมาณนี้ ต้องเน้นแบบ ตีใกล้เยอะๆหน่อยวะพ่อมดเนี่ยไม่ไหวจริงๆนะบอกเลยถ้าระยะใกล้เนี่ย โอเคต้องตัวฮิวเพิ่ม
With the wind.
ไปข้าวเพิ่มเห็นไหมตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเกี่ยวข้าวคุณผู้ชมเป็นโกเลมหินนะครับ โกเลมหินเกี่ยวข้าว ดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ พ่อมด มาแล้ว ลูกพี่ใหญ่ก็มานะครับ ลูกพี่ใหญ่ก็มาเสกได้3ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ3นะฮะไป ลุยเกี่ยวข้าวกันให้เพลิน เอาให้เพลินเลย โอ้ยมาแล้วผมโดนฟ้าไอ้มันโดนฟ้าผ่าไม่ใช่ผมโดน เรียกฝนทำไมก็ไม่รู้ อยู่ๆก็อยากเรียก โดนฟ้าผ่าฟ้าผ่า ฟ้าผ่า นี่ไงพลังเทพเจ้าเอาชิบหายเราจะตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผีมาผีมา เฮ้ย ตัวใกล้ตัวระยะประชิดนี่โอ้โหตายหมดอะ โอเคเหลือไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยว เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะฮะเอาเหรอครับ เอาเหรอครับ เอาเหรอครับ แล้วก็ตอนนี้มีเคียวอยู่ไหมเคียวไม่มีแล้วอะคุณผู้ชม น้องเคียวจังไม่มีแล้วเดี๋ยวเอาเพิ่มนะครับรอนี้ได้สัก3อันนี้ได้สัก3มั้งเอ้ยเอาแล้วเปิดฉากบุกแล้ว เดี๋ยว slow ช่วย stamina ตัวฮิวตายยังวะเนี่ย ฮิว โอเคไม่ให้ตาย ยื้อเวลาไม่ให้ตาย ยื้อเวลาไม่ให้ตายผมไม่ได้มองจอเลยเนี่ยผมมองแต่ cursor ด้านล่าง ดูว่าตัวไหนใกล้ตายค่อยฮิว อุ้ยแจมอยู่ การบังคับแบบนี้เป็นอะไรที่perfect <laughs> perfect เอาละครับ อัปเกรดอันนี้ ช่วยในเรื่องของ damage เหรอใช่ไหมเอาอ่านไม่ได้แล้ว <laughs> กดเร็วไป โอเค มานี่เลยนายอะเฮ้ยสร้างอันนี้ได้แล้วนี่หว่า Warlock Tower นะฮะ สร้างแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> สร้างแม่งตรงนี้แหละจริงๆมาสร้างผีลอยได้นะครับ ใช้พ่อมดเนี่ยสังเวย4ตัวนะครับ เราทำการสร้างเขาเรียกว่าเป็นตัวผีเป็นโกดอะ แต่ไม่รู้ว่ามันดีกว่ายังไงนะมันน่าจะถึกกว่าแล้วก็ยิงแรงกว่ามั้ง แต่ผมยังไงผมก็ชอบพ่อมดอยู่ดีอะแต่เดี๋ยวจะลองสร้างไว้นะครับ ให้มันครบเครื่องครบสูตรเอ้าฝนหยุดตกแล้วนี่ว่า หยุดตกได้ยังไงเนี่ยใครสั่งให้หยุดไปเดี๋ยวลองสร้างให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งนะ มา เฮ้ยไม่ใช่4ด้วยว่ะ <laughs> มันใช้พ่อมด2เนี่ยเป็น Master Warlock นะฮะ เป็น Ghost เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันบุกแล้วมันบุกแล้ว เฮ้ย slow slow ผีจะตายเวแล้ว เอ้ามันบุกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเหมือน part ที่แล้วอีกแล้ว part ที่แล้วก็ยังไม่ทันอะไรเลยบุกแล้ว กะจะรอ Master Warlock เดี๋ยว Master มา Master มาหน่อยเดี๋ยวที่เขาบุกกันหมดแล้วเนี่ยโอเค มาพังบ้านพังบ้าน เห็นไหมพังบ้านโคตรโคตรโคตรตะลาไวนะฮะ โอเค Master Warlock เดินช้าหน่อย ฆ่าเจ้านาด้วย โอเคฐานนี้ใช่ไหมฮะ เผลอๆพังหมดนะเนี่ยเผลอๆพังหมดนะครับ มีสิทธิ์พังหมดผมบอกเลย โอเค พังบ้านชาวนามันก่อนนะฮะ เราอาจจะชนะเลยนะฮะ โอเค แต่ใจจริงอ่ะผมอยากเก็บเรียบ ผมจะยังไม่พังบ้านชาวนามันผมจะเก็บเรียบ เดี๋ยว ปืนใหญ่เหรอ No Mercy ฟ้าผ่าไปดิครับกด slowly ไปหนึ่งที เป็นยังไง โอ้โหบ้านพังโคตรโคตรไวคุณผู้ชม เอาละครับฆ่าหมดชาวนงชาวนา สร้างคนเหรอฮะสร้างคนเหรอ มันจะย้ายไหมมันย้ายทันไหมผมถามหน่อย <laughs> บ้านพังโคตรเร็วอ่ะคุณผู้ชม เห็นไหมมัน OP ตรงนี้นะฮะไอตัวพ่อมดเนี่ย ป้อมเปิ้มแตกหมดแป๊บเดียวนะครับ เฮ้ยมันไปบุกบ้านผมเหรอ โอ้ตกใจไม่ใช่มันคือม้าเฉยๆผมว่าพังหมดแล้วจบแล้ว จบแล้ว บาป หมด เกลี้ยงครับผม <laughs> เราบังฐานมันหมดแล้ว คือใจจริงเนี่ยผมจะทำ Master Warlock ก่อนนะฮะสักประมาณ4ตัวแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปบุกแต่พอดีว่ามันมาบุกผมไงแล้วมันโดนสวนกลับนะครับคนผมเนี่ยมันสวนกลับไปที่ฐานมันแล้วฐานมันก็เลยระเบิดไปหมดเลย <laughs> โอ้ยตัวพ่อมดเนี่ยมันตีบ้านโคตรไวอ่ะคุณผู้ชมอย่างสภาพที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ไว้ทีนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดให้ทีนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปเอาละครับคุณผู้ชมแล้วเราเนี่ยเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย